สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับผมนักข่าวอินดี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ผมก็มีข่าวสารเกี่ยวกับวง BLACKPINK มาฝากกันอีกแล้วครับเป็นข่าวสารที่ว่า DJ Kid Millionaire หรือว่าคุณ Steve Aoki นะครับ ได้กดติดตาม IG ของสาวๆ BLACKPINK ครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ป K-POP เพียงวงเดียวที่เขาเนี่ยกดติดตามครับ เป็นยังไงล่ะบ้างครับท่านผู้ชมครับซึ่ง ข่าวนี้นะครับมีที่มาจากแฟนเพจ BLACKPINK YG Thailand ของพวกเรานี่เองนะครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณข้อมูลจากที่มาด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเพจนี้นี่ตามติดไอ้ BLACKPINK จริงๆเลยนะฮะเจ้าของเพจนี่ สุดยอดเลยเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมผมก็เอามาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะครับ ใครที่รู้จัก ดีเจท่านนี้นะครับก็ลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันมาดูเนาะ ส่วนในด้านของคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังเนาะ ในด้านคอมเมนต์นะครับก็บอกว่า ประมาณว่ามีสติกเกอร์นะครับในการชื่นชมมากมายนะครับ เขาบอกว่าเขาเป็นคนทำเพลงให้ BTS จุดนะฮะเขาตาม BTS จุดด้วยไม่ใช่เหรอคะอะไรประมาณนี้ไม่รู้ว่า BTS คืออะไรเนาะ แล้วก็มีคนมาตอบด้วยนะครับว่าโพสต์นี้หมายถึงวงเกิร์ลกรุ๊ปไงครับนะแล้วก็มีคนกดถูกใจคอมเมนต์ที่ว่าโพสต์นี้หมายถึงวงเกิร์ลกรุ๊ปไงครับทั้ง4คนนะครับแต่ว่า ลงเพียงแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นนะฮะแล้วก็เขาก็บอกว่าอ๋อขอบคุณค่ะสงสัยอ่านเร็วไปประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับ นี่ฮะ แล้วก็ ทางแอดมินก็ได้มาคอมเมนต์มาโพสต์แบบนี้ด้วยนะฮะโอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวถ้ามีอะไรก็จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอีกเนาะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปวิดีโอต่อไปอย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะบ๊ายบาย